ทุกคนก็มาอยู่กับช่องผม เออกับช่องผมใช่ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น War Thunder Mobile ก็จะได้เป็นไอ้เจ้านี่มัน ผมไม่รู้ว่าคุณอ่านว่าอะไรแบบผมอ่านว่าแบบอะไรนะ F I A T หกหกหนึ่งสี่อ่ะ แล้วก็จะมีเป็นยานเกาะอีกมากมาย ซึ่งผมอยากจะบอกว่าไอ้นี่เกาะบางมาก โอเค แล้วผมก็จะมาเล่นไอ้นี่ให้ ให้ท่านผู้ชมดู แล้วให้ท่านผู้ชมไปคิดกันเอาเองว่าไอ้นี่มันดีไหม ดีไม่ดีแล้วแต่ แต่ผมบอกไปก่อนนะว่าผมเล่นกาก ไปดู stat ของเจ้ายานเกราะคันนี้เลยละครับ นี่ไอ้จริงผมก็กดเข้าไปดูตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่ผมกดเข้ามาผมกดเข้ากดออก อันนี้ ของเจ้า FIAT เป็นปืนขนาด หนึ่งร้อยหกมิลลิเมตร speed สูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง speed ถอยหลังสูงสุด สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอ่ม น้ำหนัก เก้า ตัน พล พล เอ้ย เอ่อ อะไรนะ crew ก็ นั่นแหละ crew สี่คน แล้วก็สามารถเจาะสูงสุดได้ สี่ร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร เอ่อ เวลา reload สิบ วิ แล้วก็เวลาหันป้อมปืน สิบสี่ องศาต่อวินาที โอโอเคจะกระชัย แล้วต่อไปก็คือ เอ็ม ยี่สิบหก เอ วัน ปืนขนาด เก้าสิบ มม speed สูงสุด สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง speed ถอยหลังสูงสุด สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ crew ห้า คน น้ำหนัก สี่สิบสอง ตัน เอ่ม ความเร็วในการหันป้อมปืน สามสิบ องศาต่อวินาที เวลา reload เจ็ดจุดห้า วินาที ส่วนไอ้นี่นี่แหละ ไอ้นี่ตัวโหดเลยเนี่ย ก็คือปืนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร speed สูงสุด ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง speed ถอยหลังสูงสุด สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอ่อ น้ำหนัก ยี่สิบห้า ตัน crew หก คน แล้วก็สาสามารถจะไม่ไม่ไม่ อันนี้ไม่ต้องไปแคร์ เวลา reload สิบสาม วินาที แล้วก็เวลาการหันป้อมปืน สิบ สิบหก องศาต่อวินาที โอเคทุกคนก็ไป ไปเริ่มกันเลย เจอกันในแมตช์เลย โอเคก็มาอยู่ในแมตช์แล้ว แล้วก็ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดจะเล่นไอ้เนี่ยอย่าใช้ H E S S H ไม่ดี คุณผู้ชม ผมแนะนำไม่ดี อย่าหาใช้ ไปกันเลย ผมอยากจะบอกว่าไอ้นี่อย่าหาเล่นระยะไกลกับระยะใกล้ เพราะระยะใกล้เกราะบางระยะไกลยิงไม่ถึง แนะนำเล่นระยะกลางอะไรดีสุดแล้ว คุณผู้ชมต้องเชื่อผม แต่คุณผู้ชมไม่ต้องแบบเอาแนวทางการเล่นผมไปดูแล้ว คุณผู้ชมก็คิดว่ามันดีไม่ดีเพราะผมเล่นกากมาก ผมแบบ skill issue มากเลยผมอยากจะบอก อืมรถไฟผมผมชอบยิงยศ ผมชอบยิงรถไฟ
Allied forces have captured a zone.
Holy shit Holy shit เลียด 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 หัน หันปืนสิ หันสิ อ่า
Allied forces have captured a zone.
โอเค แล้วก็เรียบร้อยครับ ผมโดนควิลน็อกเอาท์ โอเค แล้วก็ คันต่อไปที่จะเล่นไม่ใช่ลีโอพาร์ดแน่นอน ต้องเป็นในคันนี้ จุดเด่นมันเลย H <laughs> จุดเด่นมันเลยก็คือ เอช อี นะครับ แล้วก็อย่าพกไปยี่สิบแปดลูกไม่เอาอย่าหาทำเดี๋ยวรถถังระเบิดที่อย่างกับนิวเคลียร์ แนะนำให้พกไปประมาณสิบห้า สิบสี่ สิบสามลูกประมาณนั้นแหละครับ ไปกันเลย แล้วก็อย่าหาใช้ เอช อี วี ที นะครับ มันกากมาก แล้วก็ผมอยากจะบอกว่า ไอ้นี่เกาะบางมาก จุดห้าศูนย์แคลยิงเข้าง่ายๆ
The victory is near. You no longer have the advantage.
ผมไม่ ผมไม่แนะนำให้เอาไอ้นี่ไปลุยแนวหน้า มันควรซุ่มยิงแบบ tank destroyer มากกว่า แบบที่ผมทำเมื่อกี้ ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดเอาไอ้นี่เป็นหนึ่งหนึ่งกับทีสามสี่ ทีสามสี่ชนะง่ายๆ แล้ว แล้วผมเพิ่งบอกไปว่าระเบิด แล้วผมเพิ่งบอกไปว่าอย่าเอาไอ้นี่มาสู้แนวหน้า และที่ผมอยู่มันคือแนวหน้าชัดๆ คุณเห็นไทเกอร์ตรงนั้นไหม มันช่างเป็นเสือน้อยที่ น่าสงสาร Holy shit ยังไง พก ระเบิดเลย อย่าบอกว่าผมแลกคนละนัดกับไอ้เจ้านั่นนะ โอ้ โอ้ ช่างมันเถอะ ไอ้นี่มันเจาะเกาะรถถังบางอันนะเข้านะครับ แบบ ไอ้นั่นมันเจาะของ FIAT แล้วก็ของ เอ็ม หนึ่ง เก้า เอ็ม หนึ่ง ศูนย์ เก้า ได้ เอ็ม หนึ่ง ศูนย์เก้า แล้วก็ใช่ ไอ้คันนี้เหมือนเดิมเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้กระสุน ทุกกระสุนที่ไม่ใช่ เอ พี กับ เอช อี นะครับ ไม่ดี
Forces have captured a zone.
แล้วก็ไอ้นี่มันตูดยาวมากเลย ผมแนะนำเวลาแบบสมมติ อ่า ผมอยู่ตรงนี้ ศัตรูมันอยู่ตรงนั้นแหละ ให้ทุกคนนั้นหันตูดเข้าหาศัตรู <laughs> มันจะดูแปลกๆแกผมหมายถึงตูดรถถัง เพราะว่าตูดมันแบบ อืม มัน ผมเรียกว่าท้ายรถถังดีกว่า มัน มันใหญ่มาก ทำให้แบบมันก็สามารถกันกระสุนได้ดี ไม่ ผมอย่าเรียกว่าใช้ว่ากันกระสุน ให้เรียกว่าสามารถหลอกล่อศัตรูได้ดี แล้วก็ใช่ ไอ้นี่มัน piercing แบบ nerf ไอ้นี่มันอะไรกันมันช่างหน้า ไอ้นี่มัน เอ เอ นี่หว่าลืมพวกเฮชีมา ไม่เป็นไร ทุกคนรู้จักพลังจุดห้าศูนย์เขาปะ
The enemy has most of the strategic zones.
ไม่ใช่แหละ อืมโอ้ผมไม่ได้ คิว เอส ซิด้วยอ่ะ โอ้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 แยกแพนเซอร์แยกแพนเซอร์ แพนเซอร์ อุ้ย โอ้โห มาเป็นดอกไม้เลย ผมซ่อมตรงนี้แหละ ท้าทายอำนาจ เฮ้ย บรรลัยแล้ว แพนเทอร์บรรลัยแล้วทุกคน บรรลัยแล้วผม ผมบรรลัยแล้วทุกคน ทุกคนผมผมต้องเอาแพนเทอร์ให้ได้ ยิงปืนยิงไม่ออก บัดซบมาก โอเคถอยกลับมา ตรงนี้มันนี่แหละ ยี่สิบสามวิ แพนเทอร์มันอยู่ตรงนู้นมัน ไม่ได้ target ที่มาที่เรา ใช่แล้วเราเรา ตอนนี้มัน มันจะโดนเพื่อนเรา target อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Tiger เดี๋ยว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  Tiger เมื่อกี้มัน angle ใส่เราด้วย ใช่หันไป
The enemy is winning.
โป๊ก
We must counterattack.
โดน โป๊ก สวย เมื่อกี้ผมยิงมามั่วๆนะผมอยากจะพูด เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อใช่ คนปืนกลผมตายไปแล้ว อันนี้มัน Tank Commander นี่หว่า ฝั่งนี้มีสอง อุ้ย เอาเรื่องที่สามสี่ แต่แล้วก็แพ้อยู่ดี ก็ แพ้ ใช่ครับแพ้ โอเคแล้วผมก็จะปิดคลิปตรงนี้แหละเพราะผมแพ้แล้วก็ ขอกราบลาท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกกี่เดือนไม่รู้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ